พาเพื่อนๆมาตัดฝรั่งกันค่ะ การดูแลฝรั่งให้ได้ผิวสวยรสชาติอร่อย มีปัจจัยกันหลายอย่างค่ะ ฝรั่งผิวสวย เราจะฉีดยาให้เขาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเขามีลูกเราจะฉีดยาให้เขาสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อป้องกันเพลี้ยและแมลงวันทอง เมื่อผลเขาแห้งดีแล้ว เราก็มาห่อลูกกันเลย การห่อฝรั่งเราต้องทำให้เสร็จภายในเร็ววัน ถ้าปล่อยไว้หลายวัน ลูกเขาจะลาย ขนาดที่ห่อเท่านิ้วโป้งมือเราก็ห่อกันได้แล้วค่ะ อยากได้ฝรั่งผิวสวย เราต้องเลือกลูกห่อ อยากได้รสชาติฝรั่งหวาน เราต้องฉีดฮอร์โมนกันค่ะ เราจะฉีดฮอร์โมนบำรุงพืชที่เราทำกันเองเป็นประจำ ฉีดทุกๆ 7-10 วัน และเราต้องใส่ปุ๋ยสูตรหวาน แค่นี้เราก็ได้ฝรั่งอร่อยๆไว้ทานกันแล้วค่ะ